แบงค์คิดไงกับเราอะแต่ว่าเราชอบแบงค์นะ
จริงๆพิมพ์ก็เป็นคนน่ารักนะ แต่ว่าเราอ่ะ ชอบดาว แต่ดาวก็มีแฟนแล้วนี่ ก็ไอปอนเพื่อนเราไง เราก็คิดกับพิมพ์แค่เพื่อนอ่ะ พิมพ์ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคนหนึ่ง
จบแล้ว
ว่าไงปอนรอนานไหม
นานแล้วแต่ฉันยังตั้งใจจ
เราไม่เรื่องต้องคุยด้วยอ่ะ
ว่าไง
ำไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำจะทำ
เราว่าเราห่างกันสักพักดีกว่า เราไม่ค่อยโอเคอ่ะ
ทำไมอะปอน
ฉันใจสลาย
เราไม่ดีตรงไหนบอกเราได้นะ
ฉันรู้ฉันควรต้อง
เฮ้ย
ปอน
ลืมผู้ชายห่วยๆที่ทิ้งฉันไป
เลิกงี่เง่าได้ไหม น่ารำคาญอ่ะเข้าใจป่ะ
แต่พอเอาเข้าจริงหัวใจ มันก็มีเหตุผลของมัน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลวในดวงใจ
งั้นกูไปถ่ายงานก่อนดีกว่าจะได้เสร็จเร็วๆมึงรออยู่นี่กันใช่ปะอย่าลืม
คนโน้น คนนั้น
กูนั่งรออยู่นี่โอเคเจอกัน
บอกฉันให้ลืมสักที
ขนมไอจินเดียว
ก็แค่เธอที่ไม่รักดีจำหาพระแสงอะไร ที่เขาพูดก็ไม่ผิด แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม ถ้าการไม่ลืมคนหลายใจ มันจะตายก็ตายแล้วกัน
เฮ้ย
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ
เธอเป็นอะไร เป็นอะไรบอกกันได้เปล่า ทำไมถึงคิดสั้นแบบนี้ ค่อยๆคิดดิ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ
ทุกอย่างมันมีทางแก้เสมอ
คือโคตรเลวในดวงใจ
กินน้ำก่อนเปล่า มีอะไรเล่าให้เราฟังได้นะ
ปอนเธอเคลียร์เรื่องของพิมพ์หรือยังอ่ะเธอจะปล่อยเรื่องมันคาราคาซังแบบนี้ไม่ได้นะ
จัดการแล้ว ตอนนี้เราเลิกกับพิมแล้ว แล้วเมื่อไหร่เราจะคบกันแบบเปิดเผยสักทีอะ
ให้เวลาเราหน่อยนะ คือเรายังไม่พร้อมอ่ะกลัวพิมพ์เสียใจอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอา มาถ่ายรูปกัน ที่ไหนอ่ะ เนี่ยสะพานเนี่ยแหละ เพื่อนชวนมาไปดิไปปะ
จำ หมดเวรหมดกรรม ระหว่างฉันกับเธอ ก็หวังว่าเธอจะมีชีวิตอยู่อีกนาน
แบงค์นี่เบลล่า ไอซี่แล้วก็ดาว เฮ้ย
คุณนะ
รู้จักกันเหรอ เพิ่งเดินชนกันเมื่อวานเนี่ย อ๋อ
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห่งสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน อย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ
โอเคเปล่า ใช่รองเท้าหลุดไงแบบเราพูดเองนะ
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลวในดวง
จริงๆ พิมพ์ก็เป็นคนน่ารักนะ แต่ว่าเราอ่ะ ชอบดาว แต่ดาวก็มีแฟนแล้วนี่ ก็ไอ้ปอนเพื่อนเราไง เราก็คิดกับพิมพ์แค่เพื่อนอ่ะ พิมพ์ก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคนนึงขอโทษนะที่ทำให้รู้สึก ดีด้วย แต่เราก็คิด กับพิมพ์แค่เพื่อนจริงๆโอเคเปล่า
โอเค
หนังเรื่องนี้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คือยังไงอ่ะ มันจะเป็นแบบเหมือนปัญหาเดี๋ยวนี้นะใช่ไหมเพื่อนสนิทใช่ปะ แฟนเราอ่ะเลิกกับเราแต่ไปคบกับเพื่อนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นเรื่องแบบ ใกล้ตัวเลยใช่ไหมเป็นเรื่องความรัก
ใกล้ตัว ก็คือ คนเราอ่ะเนาะมัน คือเพื่อนอ่ะมันก็ไม่ได้ว่าจะดีเลวกับเราตลอดอย่างเงี้ยแต่คือแค่มันแบบว่า รักกับคนรักเก่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่จะนำเสนอในแบบว่าไม่มีใครดีหมดแล้วก็เลวหมดซะหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับก็ยังไงก็รอติดตามชมมาได้เลยครับ